สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการไร้ทีม ไร้ธีม ไร้กรอบ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวกับเด็กม.ปลายหลากหลายประเด็นนะครับ ถ้าพูดถึงยุคนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักคำว่าแฟชั่น เทรนด์สุดฮิต กระแสนิยมต่างๆ ใช่แล้วครับ และวันนี้รายการของเราจะมานำเสนอเรื่องสุดฮิตของเด็กม.ปลายกัน บอกตรงๆเลยครับ อย่ารอช้ากันดีกว่า เราไปสัมภาษณ์น้องๆ ว่าในโรงเรียนของเขามีเรื่องฮิตๆอะไรกันบ้าง ไปกันเลยครับ เรื่องฮิตๆในโรงเรียนของน้องมีอะไรกันบ้างครับ
โบใหญ่ๆแล้วก็โบลูกไม้อะค่ะ เป็นแฟชั่นในโรงเรียนนะคะ ห้อยโซ่อะจูงแมน กระโปรงสั้นนะคะใส่แล้วมันน่ารักดีอะมันสวยดีอะ ใส่แล้วดูไม่
มีกระเป๋าเตียงด้วยนะพี่ แล้วก็ ใส่ของได้เยอะมาก ใส่ชีสใส่ขวดน้ำก็ได้
ที่รัดเข็มขัดอะค่ะ ลูกปัดลูกไม้เป็น คือเป็นแบบเป็นหลากๆสีอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะห้อยเป็นดาวเป็นแล้วแต่ตัวเองชอบเลยค่ะ
จากที่เราไปสัมภาษณ์เรื่องฮิตๆของน้องๆกันแล้ว เราไปมองมุมมองของรุ่นพี่นักศึกษากันดีกว่า ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง
มีทำบ้างค่ะ ก็คือติดตรงเข็มขัดเหมือนกัน รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ ก็ทำก็คือเหมือนตอนนั้นก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่เรียบร้อย แต่คือพอโตแล้วก็มองว่ามันก็น่าจะทำตัวถูกระเบียบหน่อยมันจะดีกว่า
เออก็เคยบ้างค่ะแต่งแบบ นุ่งกางเกงสั้นนะแบบโหลดๆหน่อยแล้วก็สั้นๆอะไรอย่างเงี้ยเปรี้ยวๆค่ะสมัยมปลายอะไรอย่างงี้ตอนนั้นคิดยังไงเหรอ ก็เราใส่กระโปรงไม่ได้ใช่ปะก็เออไงก็ของเกงสั้นไว้ก่อนมองมองย้อนเข้าไปใช่ปะก็มองไปเอ้ยน้องเริ่มสั้นกว่าเราแบบมันก็ดูแบบมันไม่ใช่มปลายเข้าใจว่ามปลายก็แบบว่าเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบว่าก็อยากให้มันแบบว่ามี limit ในการแต่งตัวอะไรอย่างงี้พอเราย้ายมาอยู่ปลายแต่ว่าเราก็คิดว่าเออแต่ก่อนเราก็เคยแต่งเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มากเลยครับตั้งแต่ตอนประถมก็คือจะไว้ผมยาวที่สุดเท่าที่จะยาว ก็ติดระเบียบอยากหล่อม.6 ก็เริ่มไว้รองทรงสูงได้ ให้ยาวกว่านั้นจะต้องไปซอยผมอะไรต่างๆนานาให้มันแบบเกาหลีที่สุดเท่าที่จะทำได้ผิดระเบียบมันเท่ดีณตอนนั้น แต่ถ้าถามว่าตอนนี้รู้สึกยังไงเราก็รู้สึกเฉยๆ ก็เป็นเรื่องธรรมชาติของเด็ก
ก็ มีใส่กระโปรงสั้นบ้างค่ะแล้วก็ถุงเท้าสั้นบางครั้งก็ทำสีผมเป่าเคียงติดระเบียบด้วย ก็ตามแฟชั่นนะคะเพื่อนทำก็ทำตาม รู้สึกว่ามันไม่เหมาะสมเท่าไรพอมามองอยู่จุดนี้แล้วอะนะคะเพราะเวลาเขาแต่งตัวถูกระเบียบก็น่ารักดีก็ไม่จำเป็นต้องไปแหกกฎหรืออะไร
และประเด็นสุดท้ายนะครับ เราไปพบกับมุมมองของอาจารย์นักจิตวิทยากับเรื่องฮิตๆของเด็กม.ปลายกันบ้างเลยครับ
แปลกใช่ไหมเช่นมีโบติดอยู่บนศีรษะอันใหญ่ๆ กางเกงขาสั้น ถือกระเป๋าเหมือนกัน ครูก็คิดว่าด้วยวัยชอบเลียนแบบกันทำตามกันเป็นกลุ่มเป็นพวก เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนทำอะไรมีแนวโน้มที่เขาจะทำตาม ก็ชอบทำตัวเด่น บางคนที่มีลักษณะอยากแปลกไปจากคนอื่น คือจะบอกว่าเขาไม่อยากแปลก แต่บางครั้งเขาก็อยากเก๋อยากไก๋เขาก็อาจจะทำอะไรที่แหวกแนว วัยเนี่ยเป็นวัยอยากรู้อยากเห็นอยากลอง อะไรใหม่ๆมาก็เลยอยากลองอิทธิพลของสื่อวิทยุโทรทัศน์สื่อออนไลน์ทั้งหลายเด็กก็มีตัวอย่างตัวแบบหรือที่เราเรียกว่าไอดอลหรือโมเดลอะไรเต็มไปหมดเนี่ยนะดูจากดารานักร้องหรืออะไรที่เขาชอบเขาสนใจเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะเป็นตัวแบบให้เขาอยากทำตามอยากลองเพราะฉะนั้นไอ้อยู่ๆเขาคงไม่ได้ลุกขึ้นมาใส่เองมันต้องมีใครทำให้เขาเห็นมีผลตอบรับเช่นมีคนมองก็ยิ่งอยากใส่ใหญ่เลยแล้วสิ่งเหล่านี้ครูคิดว่าสักพักมันก็คงจะหายไป คือพอมันมีอะไรใหม่เข้ามา เขาก็จะไปทำแบบใหม่อีก มันจะวนเวียนกันอยู่อย่างเงี้ยมันห้ามลำบากเพียงแต่ว่าถ้าถามครูครูคิดว่าก็ต้องชี้ให้เขาเห็นความเหมาะสมหรือกาลเทศะว่าเขาควรจะใส่อะไรอย่างเงี้ยได้ในวันหยุดวันพักผ่อนถ้าไปสถานที่ราชการหรือในโรงเรียนหรือในอะไรก็ต้องดูว่าเมื่อไหร่เหมาะสมไม่เหมาะสม คือถ้าเขารู้จักแยกแยะ ก็คงไม่เป็นปัญหาอะไรอ่ะเพราะมันเป็นความชอบส่วนบุคคล
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ โรงเรียนของน้องๆ มีเรื่องฮิตอะไรกันอยู่บ้าง จะตรงอันดับของรายการของเราในวันนี้หรือเปล่า น้องๆ คงอยากรู้กันแล้วนะสิครับ งั้นเรามาจัดอันดับเรื่องสุดฮิตของเด็กม.ปลายกันเลยดีกว่า เรื่องสุดฮิตอันดับที่ 3 ก็คือ โซ่ห้อยกางเกงของนักเรียนชาย อันดับที่ 2 คือ กระเป๋าเคียงสุดเก๋ และอันดับที่ 1 ได้แก่ โบติดผมอันใหญ่ๆสำหรับสาวๆ นั่นเองครับ วันนี้เราก็ได้ 3 อันดับเรื่องสุดฮิตของเด็กม.ปลายกันแล้ว และยังได้ฟังมุมมองความคิดเห็นของรุ่นพี่นักศึกษา และอาจารย์นักจิตวิทยาอีกด้วย ในเทปหน้าเราจะมีประเด็นอะไรมานำเสนอ อย่าพลาดชมกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ